ครับสำหรับการประกาศรางวัลศิลปินศิลปาธรนะครับเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินร่วมสมัย ดีเด่นนะครับในแต่ละปีซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับได้ดำเนินการติดต่อกันมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับเราได้มีศิลปินศิลปาธรมาแล้ว1พระนาม 80 ท่านนะครับซึ่งก็จะเป็น ศิลปินที่ยังคงทำงานด้านศิลปะอยู่นะครับแล้วก็มีบทบาทสำคัญต่อแวดวง ศิลปะร่วมสมัยนะครับซึ่งทั้ง 7 สาขา ที่ได้ประกาศมานะครับก็เป็นที่ประจักษ์ทั้งในเรื่องของผลงาน แล้วก็เรื่องของกระบวนการ คัดสรรนะครับก็จะมีคณะกรรมการคัดสรรและคณะกรรมการตัดสินนะครับเป็นผู้ที่พิจารณานะครับซึ่ง ศิลปินศิลปาธรนั้นนะครับก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าก็เป็นการประกาศรางวัลศิลปินผู้มีผลงาน ดีเด่นโดดเด่นในแต่ละสาขานะครับซึ่ง ก็เป็นผลจากผลงานที่ท่านได้ทำมานะครับตั้งแต่เป็นศิลปินตั้งแต่เรียนอยู่แล้วก็ย้อนไปดูนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างสำหรับการให้คนรุ่นใหม่นะครับรวมถึงให้โอกาสสำหรับศิลปิน ที่เป็น รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับอาจจะเพิ่งจบการศึกษาหรืออาจจะ มีความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจในระหว่างช่วง การทำงานนะครับที่อาจจะเรียกว่าอยู่ในขั้นกำลังพุ่งแรงนะครับของวิชาชีพหรือการเป็นศิลปินนะครับ ซึ่ง ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเรา เน้นนะครับว่าในส่วนของการต่อยอดผลงานของศิลปินศิลปาธรนั้นก็เป็นส่วนสำคัญที่กระทรวงวัฒนธรรมให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ให้ทุนสนับสนุนการจัดการแสดงผลงานนิทรรศการนะครับหลังจากประกาศรางวัลในแต่ละปีแล้วนะครับทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยก็จะมีการจัดนิทรรศการผลงานของศิลปินทั้ง 7 สาขานะครับในทุกๆปี ครับรวมถึงได้นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเพื่อขอพระบรมราชโองการในการเข้ารับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติรางวัลศิลปาธรนะครับ นอกจากนั้นนะครับศิลปินศิลปาธรก็ยัง ได้มาทำงานร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมรวมถึงในสถาบันต่างๆนะครับที่ได้เรียนเชิญไปไม่ว่าจะเป็นสถาบันทั้งจากอุดมศึกษานะครับแล้วก็หน่วยงานวิชาชีพรวมถึงกลุ่มศิลปินทางด้านศิลปะต่างๆนะครับภาครัฐและเอกชน ซึ่งรางวัลศิลปินศิลปาธรนั้นถือว่าเป็นรางวัลที่เรายกย่องเชิดชูเกียรตินะครับ ก็ไม่ได้เป็นการทำผลงานเพื่อ รับการประกาศรางวัลนะครับเป็นการประเมินจากการที่ท่านได้มีผลงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่คณะกรรมการได้คัดสรรจาก ชื่อเสียงและก็ผลงานที่ท่านทำในแวดวงสังคมนะครับจนประเมินออกมาแล้วก็มีการประกาศยกย่องนะครับซึ่งในปีนี้นะครับอย่างที่กราบเรียนว่าเรามีศิลปินศิลปาธรที่ มีความโดดเด่นในเวทีโลกนะครับ หลายท่านหลายสาขานะครับ ท่านได้มีผลงานในต่างประเทศมามากมายนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่งก็ยังคงพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในสาขาภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหวนะครับ ท่านไม่สามารถเดินทางมารับรางวัล ในช่วงในวันนี้ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่เรียนว่า ในการประกาศศิลปินศิลปาธรนั้นนะครับ หลังจากประกาศแล้วก็จะมีการจัดนิทรรศการ ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมปีนี้ก็คงจะเป็นรูปแบบของการ จัดแบบสื่อผสมนะครับ อาจจะมีรูปแบบของการจัดออนไลน์ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะจัดการแสดงผลงานที่นี่นะครับ ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินนะครับ รวมถึงการจัดกิจกรรมที่เป็นผลงานทางด้านศิลปะร่วมสมัยนะครับ ทางสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยได้จัด เป็นรูปแบบออนไลน์สื่อผสมในณขณะนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้องค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการแสดงผลงานนะครับ ก็ผ่าน ในเรื่องของแฟนเพจของ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย และก็ในหน้าเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับ ก็ต้องกราบเรียนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในเรื่องของความมีคุณค่าของงานด้านศิลปะนะครับ เป็นการพัฒนาทรัพยากรบุคคล พัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นมีศิลปินเก่งๆนะครับ มีคนที่ สามารถที่จะนำความรู้ประสบการณ์มาสร้างประเทศชาติของเราได้นะครับ ศิลปะร่วมสมัยก็เป็นสาขาหนึ่งนะครับที่เราสามารถ